สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่ตลาดสามชุกนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตลาดร้อยปีค่ะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมีภารกิจไปหาลูกชิ้นยักษ์นะคะซึ่งท่านเคยมาที่ตลาดแห่งนี้แล้วน่าจะประมาณสักเกือบสิบปีมาแล้วค่ะก็คือไม่ทราบว่าร้านไหนแต่เห็นว่ามีหลายร้านเหมือนกันแล้วก็เราจะอัปเดตของกินของใช้หรือว่าร้านขายของร้านค้าต่างๆในตลาดสามชุกนะคะปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ อันนี้น่ากินมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาซื้อนะคะ วิกระท้อนกระท้อนทรงเครื่อง ของโปรดเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราลองหาดูนะว่าร้านลูกชิ้นยักษ์เนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะคะทุกคน อยากได้เสื้อ เออเสื้ออย่างนี้ฉันชอบ เดี๋ยวดูก่อน อืมน่ารักดี เป็นเสื้อเหมือนของเหนือค่ะทุกคน เดี๋ยวเดินกลับมานะคะเข้าไปข้างในก่อน ค่ะเดี๋ยวเดินกลับมาดีกว่าเข้าไปด้านในก่อน
สามารถร้อยเดียวค่ะ
ของกินยังเยอะเหมือนเดิมไหมคะทุกคนเดี๋ยวลองดูกับว่าร้านอุ๊ย เมี่ยงคำเดี๋ยวกินเมี่ยงคำดีกว่า มีกระเป๋าจักสานด้วยขนมของกินเพียบเลยอ่ะ เดี๋ยว ข้าวหลาม อู้ แม่เจดานี่ไงลูกชิ้น
แวะดูแวะชิมได้ค่ะพี่ร้อยเดียวเลยค่ะ
ลูกชิ้นใหญ่ ลูกชิ้นเจอแล้วยังขายอยู่เหมือนเดิม
ได้ทำได้นะคะลูกชิ้นหมูยักษ์ไหมคะ
นี่นะคะทุกคน ขนมไข่โบราณ ขนมสาลี่ อืม โห ของกินยังเยอะอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ไม่ได้มาน่าจะประมาณสักเกือบสิบน่าจะสิบปีได้แล้วนะ เอ้ยมีลูกชิ้นสองร้านนี่
น้ำจิ้มผสมนะคะ
ทุกคนจะซื้อร้านไหนดีมีสองร้านน่ะท่านจำไม่ได้ท่านเคยกินร้านไหน
ปลาลอยแก้วค่ะ
เดี๋ยวเดินไปดูเดี๋ยวเราเดิน เดี๋ยวขอเดินไปดูให้ให้ครบก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะเดินมาซื้อว่าจะซื้ออะไรดี นี่ก็ลูกชิ้น เฮ้ยสรุปเรามีลูกชิ้นยักษ์สามร้านนะทุกคน จำไม่ได้แล้วว่ากินร้านไหนอ่ะ อันนี้ขายยังไงคะ
ห้าสิบบาท
ร้อย
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้หนึ่งร้อยค่ะ อันนี้เป็นสามรส
เอาพองไหมคะ คะ
เอาพองไหม
เอาเอาพองก็ได้
ถ้าไม่เอาพองหนูจะได้มัดให้พอง
เอาพองหรือไม่พอง ไม่พอง
แค่นี้ได้ไหมคะ จะได้เล็กๆใช่ไหม
เดี๋ยวน้อง
เดี๋ยวรอหน่อย
ขออันเท่าไหร่คะ
สองขีด
ของน้องน้องเดียวกัน
แล้วข้าวเหนียวห่อหนึ่งป้าเอาไม่เอามาตอนนั้น
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ยังเห็นรู้ว่าของเขาสุกแล้ว
เขา ข้าวข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ
เอาสองขีดเป็นหนึ่งอ่ะ
โอนร้อยสิบบาท
ของหนูมันต้องขีดต้องขีด
คนตอนนี้ได้ข้าวเหนียวหมูทอด เฮ้ยทุกคนไม่ได้มานานนี่อาหารยังแบบเยอะมาก ปอเปี๊ยะนมสดไส้แตก ค่ะทุกคนนี่นะคะ ลูกชิ้นยักษ์เรียกว่าอะไรคะลูกชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้นลูกชิ้นบิ๊กบอลครับ
อันนี้คือลูกชิ้นบิ๊กบอลนะคะ ที่เราสั่งทานสองคนเนี่ยเดี๋ยวเราดูว่าจะหมดหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยว กำลังปิ้งอยู่ไม้นี่เขาปิ้งนะคะ อันนี้ เดี๋ยวจะลองไปนั่งชิมข้างในนะคะ โอเค อันนี้นะคะ ลูกชิ้นบิ๊กบอล
ค่ะบิ๊กบอล
มีย่างมีปิ้งกับมี
มีลวกค่ะ
ลวกแต่ปิ้งน่าจะอร่อยกว่าเนาะ
ปิ้งจะหอมค่ะลูกค่ะ
นี่คนปิ้ง โอเค เดี๋ยวรอทานนะคะ
ค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แทนอยู่ที่ร้านอิสราลูกชิ้นบิ๊กนะคะ ที่ตลาดสามชุกตลาดร้อยปีค่ะ ร้านเนี้ยเด่นดังในเรื่องของลูกชิ้นไซส์ยักษ์นี่ มันจะมีลูกชิ้นทั้งปิ้ง แล้วก็ลูกชิ้นแบบนึ่งนะคะ แทนสั่งมาเป็นปิ้งนี่เขาบั้งมาให้โห แต่เชื่อว่าน่าจะทานไม่หมดอะค่ะ ทุกคนนอกจากลูกชิ้นบิ๊กที่เราสั่งมาแล้วนะคะ เราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเส้นหมี่น้ำใสนะคะ แต่เขาให้ลูกชิ้นลูกเท่านี้ทุกคน มันกินแล้วไม่สะใจต้องสั่งลูกใหญ่ๆบิ๊กบิ๊กนะคะ ยังไงเดี๋ยวขอชิม รสชาติของลูกชิ้นเล็กๆนี่ก่อนว่ารสชาติมันจะเหมือนกับลูกชิ้นยักษ์หรือลูกชิ้นบิ๊กหรือเปล่านะคะ อืม ลูกชิ้นหมูเด้งมากเลย นี่เดี๋ยวเรามาดู texture ของก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใส จะมีหมูแดง หมูสับ ลูกชิ้นที่ทานทานมาเมื่อกี้เนี่ยแหว่งๆไปเนี่ยค่ะ แล้วก็ แคบหมู กินแคบหมูดีกว่า อืมกรอบมาก อืม เดี๋ยวขอชิมน้ำหน่อยนะ เมื่อกี้ลูกชิ้นลูกเล็กนะคะ มันจะเป็นรสชาติของ ลูกชิ้นซึ่งมีพริกไทยเยอะนิดนึงนะคะ อืม อืม รสชาติน้ำอร่อย อ่ะ เดี๋ยวขอมาต่อด้วยลูกชิ้นยักษ์ ลูกชิ้นบิ๊กของเรานะคะ ทานไม่หมดชัวร์อยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวต้องต้องเอากลับบ้าน โอ้โห แบบ กินยังไงนี่ จะ เดี๋ยวนะ ขอมือได้ไหมทุกคน มือสะอาดนะ อ่ะ นี่ จิ้ม อืม กลิ่นเหมือนหมูยอเลยหอมอ่ะ กลิ่นหอมๆเหมือนหมูยอ น้ำจิ้มมีทั้งหมด น่าจะสองแบบนะ อันนี้ว่าน่าจะเหมือนกัน และอันนี้น้ำจิ้มน่าจะหวาน ขอกินแบบเผ็ดก่อน นี่ อืม น้ำจิ้มอร่อย ฉันว่า มันใกล้เคียงกับลูกชิ้นเล็กนะคะ แต่ว่าลูกชิ้นเล็กจะ พริกไทยจะเยอะกว่า อันนี้จะพริกไทยน้อยกว่า ซึ่งเด็กน่าจะทานได้ แม่ อืม อร่อย อืม อร่อย โอเคทุกคน ที่ตลาดสามชุกเนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นบิ๊กเนี่ยเยอะมาก แต่ถ้าเลือกทานที่ร้านอิสรา ลูกชิ้นบิ๊กนะคะ
ภารกิจในการตามหาลูกชิ้นยักษ์ของแทนสำเร็จแล้วค่ะ ครั้งหน้า TannieGo จะพาไปชิมที่ร้านไหนติดตามชมกันนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ